ค่า fee เพียง สิบ บาท ลืมค่าธรรมเนียมแพงไปได้เลยนะครับ มีผู้ใช้รายหนึ่งครับ โอน Bitcoin หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด BTC หลัง Halving ครับ จ่ายค่า fee เพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นครับ หลังจากเหตุการณ์ Halving ครับ ทุกคนต่างก็คิดว่าค่าธรรมเนียมธุรกรรมของ Bitcoin ครับจะแพงขึ้นเพื่อเป็นการชดเชยรางวัลบล็อกที่ถูกปรับลดลงนะครับ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือมีธุรกรรมของผู้ใช้ Bitcoin รายหนึ่งครับที่ทำการโอน Bitcoin จำนวน หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด BTC ครับ บนเครือข่าย Bitcoin Mainnet แต่กลับจ่ายค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ต่ำมากครับเมื่อเทียบกับจำนวน Bitcoin ที่ถูกโอนไป ยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าค่าทำธรรมเนียมธุรกรรมเนี่ยนะครับของ Bitcoin ที่ต่ำนั้นเกิดจากขนาดของบล็อกที่มีประสิทธิภาพจริงๆหรือไม่นะครับ ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ BitInfoCharts ครับชี้เห็นว่าปกติแล้วเครือข่าย Bitcoin จะคิดค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมประมาณ สิบหก ดอลลาร์ครับ แต่กรณีที่ยกมากลับมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำเพียง ศูนย์จุดสามสาม ดอลลาร์เท่านั้น ค่าธรรมเนียมที่ต่ำนี้นะครับอาจจะเป็นผลมาจาก traffic บนเครือข่าย Bitcoin ครับที่น้อยกว่าปกติในช่วงเวลาที่ทำธุรกรรมนั้นอาจมีคนใช้ Bitcoin น้อยครับทำให้มีช่องว่างในบล็อกมากกว่าปกติครับเมื่อมีช่องว่างมากขึ้นผู้ใช้ก็สามารถเลือกที่จะตั้งค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมที่ต่ำได้โดยธุรกรรมเหล่านั้นก็ยังคงได้รับการยืนยันภายในเวลาอันสมควรนะครับ ก็ตอนนี้ครับ Bitcoin ครับมีการซื้อขายกันอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ครับลดลงมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้ ก็อย่างไรก็ตามครับราคา Bitcoin ปัจจุบันครับยังคงลดลงมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับราคาเมื่อ เจ็ด วันก่อนนะครับ ก็ไม่กี่ชั่วโมงก่อนการ halving นะครับมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยร่วงแตะระดับ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย ดอลลาร์ครับการเคลื่อนไหวของราคานี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเพราะว่าข้อมูลในอดีตแสดงให้เห็นว่าราคามักมีการผันผวนอย่างรุนแรงนะครับในช่วงไม่กี่วันก่อนเหตุการณ์ halving และในครั้งล่าสุดจำนวน BTC ที่ขุดได้ลดลงจาก หกจุดสองห้า BTC เหลือเพียง สามจุดหนึ่งสองห้า BTC ซาโตชิ นากาโมโตะนะครับผู้สร้าง Bitcoin ผู้ลึกลับนะครับได้ออกแบบกลไกการลดการเกิดเงินเฟ้อหรือ Bitcoin Halving เพื่อลดจำนวน Bitcoin ที่สามารถขุดได้ทุกวันนะฮะลงทีละทีละนิดทีละนิดทุกๆสี่ปีนะครับแนวคิดหลักก็คือเมื่อเมื่อความต้องการ Bitcoin มีมากกว่าจำนวน Bitcoin ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่มูลค่าของ Bitcoin จะรักษามูลค่าของตัวมันเองไว้และส่งผลให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในอนาคตนะครับ แม้นักเทรดส่วนใหญ่เชื่อว่าราคาของ Bitcoin จะพุ่งสูงขึ้นหลังเหตุการณ์ Halving แต่กว่าที่ราคาจะปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจนนั้นต้องใช้เวลานานหลายเดือนนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไปครับว่าอาจจะใช้เวลาตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบแปด เดือนเป็นต้นเป็นต้นไปนะฮะหลัง Halving มันจะมีการปรับตัวขึ้นไปสูงขึ้น แต่สิ่งที่ผมอ่านในข่าวนี้คือเรื่องของค่าธรรมเนียมครับที่มันถูกลงอย่างน่าตกใจ แต่ก็แน่นอนครับอาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะทำธุรกรรมต่างๆบน บล็อกเชนเนี่ยนะครับในการที่เราจะ เขาเรียกว่าเชิญชวนให้ผู้ที่เป็นนักขุดนะเข้ามาช่วยกันตรวจสอบนะ transaction ของเราเนี่ยนะครับให้มันเร็วขึ้นเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องบางทีก็สามารถที่จะกำหนดค่าธุรกรรมที่มันสูงขึ้นนะเพื่อดึงดูดคนให้มากขึ้นก็ได้นะครับแต่บางครั้งการกำหนดต่ำๆมันก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้ แล้วบังเอิญว่ามันมีคนมาช่วยทำพอดีประมาณนั้นแหละนะครับพูดง่ายคือมันไม่ต้องเร่ง แล้วบังเอิญมันก็ดันถูกแล้วก็เสร็จปกติเหมือนกันพูดง่ายคือไม่รีบครับ นะ คือกรณีอย่างเงี้ยผมว่าเกิดขึ้นได้ เพราะที่ผมจำได้คือผมเคยทำธุรกรรมแต่นานมาแล้วนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรกับคริปโตละคือเก็บไว้อย่างเดียวผมไม่ได้ไปเทรดอะไร แต่เราเคยมีการทดลอง มันถ้าผมถ้าจำไม่ผิดคือแล้วผมโอนพวก Ethereum นะครับแล้วมันก็จะมีให้เลือกครับว่าถ้าเรา ใส่ค่าธรรมเนียมไปประมาณนี้ครับจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ที่จะ approve แต่ถ้าเราใส่มากไปกว่านี้มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการ approve มันจะมีการเสนอแบบนี้ครับเหมือนเป็นการแบบ bidding กันเล็กน้อยนะครับเพื่อเชิญชวนให้ธุรกรรมของเราเนี่ยมีคนมาเร่งตรวจสอบให้ไวขึ้น กรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่แบบว่าพี่แกอาจจะใส่แบบต่ำๆไปเลยอ่ะไม่ได้แคร์ว่ามันจะเสร็จหรือไม่เสร็จตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วบังเอิญว่ามันก็เสร็จแล้วคนเขาก็ไม่ได้แบบว่าเออเขาเรียกว่า need อะไรมากกับเรื่องของค่าธุรกรรมหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นี่คือเคสที่น่าสนใจมากนะครับถ้าในอนาคตนะครับราคาค่าธรรมเนียมมันถูกแบบนี้จริงๆนะ แล้วราคาบิตคอยน์มันสูงมากๆเลยนะผมว่าเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเจ๋งอะต่อไปการโอนต่างๆมันจะไวมากๆเลยนะครับ คือเรียกง่ายๆว่าเราไม่เน้นที่มูลค่าของค่าธรรมเนียมที่สูงแต่เน้นเรื่อง ความถี่ความบ่อยที่เกิดขึ้นนะก็พอมันเยอะมันก็ได้เยอะเหมือนกันประมาณนั้นเพื่อดึงดูดให้คนมาใช้งานกันมากขึ้นโอนกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาในการติดตามเรื่องเหล่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้แบบตรงใจใครหลายคนหรือว่าอาจจะไม่เหมือนกับประสบการณ์ของบางคนยังไงก็ขออภัยด้วยยังไงถ้าเกิดว่าคุณคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาครับมีอะไรเสนอแนะเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เมนเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับเพราะว่ายังไงเทคโนโลยีพวกนี้ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับ พวกเราทุกคนครับจริงๆนะสำหรับคนทั้งโลกเลยก็ได้ไม่ใช่แค่คนประเทศไทยเท่านั้นนะครับผมก็ยังไงฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับมาไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับเจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยที่ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับเพราะทุกที่มีคนไทย ก็สามารถ support กันได้ครับกด Subscribe ติดตามกันกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนแล้วอย่าลืมครับสามารถเติมกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆเลยโดยเฉพาะคนไทยที่มี True Money Wallet คุณสามารถเติมผ่าน True Money Wallet ตามนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ยังสามารถ support กันด้วยการกดปุ่มจอยก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดหาปุ่มจอยไม่เจอก็กลับไปที่ True Money Wallet นั่นแหละนะครับผม แล้วก็ใครที่ต้องการจะเทรด cryptocurrency แต่ไม่รู้ว่าจะใช้บริการผู้ให้บริการเจ้าไหนดี ผมแนะนำ Bybit นะครับ Bybit คือ หนึ่ง ใน ห้า ผู้ให้บริการที่ฮอตฮิตที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ ติด top five เลยว่าง่ายนะครับ ใช้งานง่ายแอปพลิเคชันปลอดภัยเป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับ หน้าตาเนี่ยนะใช้ง่ายมากเลยเหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ แล้วก็มีเหรียญให้เลือกมากมายที่สำคัญมีเหรียญครับของไทยด้วยนะครับผม ใครต้องการใช้แล้วก็อยากได้สิทธิพิเศษต่างๆ สมัครได้ครับผ่านใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์ไว้ให้เลื่อนลงไปเลยครับ ดูจบแล้วเลื่อนลงไปเลย มีลิงก์ไว้ให้นะครับ สมัครปุ๊บนะคุณจะได้รับ reward มีสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมมากมาย แล้วก็ได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมในระยะยาวด้วยนะครับ นี่คือประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะครับ จากการสมัครผ่านลิงก์ของผม ยังไงก็เลื่อนลงไปกันละกัน วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ